วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาทำกระทงเพื่อที่จะไปลอยนะ พอดีวันนี้เป็นวันลอยกระทง นี่
อยากทำกระทงใหญ่
ต้องตัดต้นกล้วยต้นใหญ่
ๆไว้ไปลอยพ่อไง
ๆฮะ
ลอยไปกับน้ำเลย
ลอยไปก็เจอนางเงือก เอาหมด
ก็ไปเลย
อยู่กับนางเงือกอะ แม็กหมดแล้ว
เอามันไม่เข้าอ่ะ โอเค
นี่วันนี้มีนายนพมาศหรือว่านางนพมาศ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้ไหม นี่โคตรแม่นอ่ะ
เอามันไม่เธอต้องอันนี้มันใหญ่ไปมันใหญ่ขึ้นหน่อยนะ
ชอบของใหญ่ๆไง
ของใหญ่ทางนี้มีไหมมันไม่มาช่วยกับแม่
ไม่เอา
เอาพอละ
ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ไม่เป็นไร
ได้แต่มันไม่สวย
มาดูกันนะครับว่าวันนี้กระทงของเราจะออกมาเป็นแบบไหนนะ <laughs> ใช้วัสดุ
ไม่มีแบบเลยอ่ะ
ทางธรรมชาติทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวเป็น พิษต่อสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวทำให้น้ำเน่าปลาลอย ปลานอกน้ำอีกเดี๋ยวยุ่งเราอีก
เอา
โอ้ใบตองเราเยอะไปวะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วกระทงของเรา นี่นางนพมาศเก่านะครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหน
<laughs>
คิดเอานะไม่ได้ดูใน YouTube เลย
ดูซิกระทงของเราจะออกมาเป็นแบบไหนวันนี้
เอามาเย็บลงไปเลย
หลังจากที่ได้แล้วก็เอาแม็กเย็บลงไปนะครับ ไหนดูดิยกขึ้นมาดูดิ
สวยไหม
นี่ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวประกอบกันเอาดอกไม้มาใส่
ข้างบนอย่างนี้สวยไหมป๊า
สวยสวย
ตัด
ประกอบ
นี่นะ สวยยังสวยยังดูดิ
สวยยังอ้าวสวยยัง
เอ้า
สวยยังเนี่ยสวยยัง
โอ้ยอันนี้สวยอยู่แล้วค่ะ
ดูดิ
เอ้า
นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับกระทงของเราแหม
สวยไหม
สวยสวยเริ่มสวยแล้ว
ใส่ดอก
ต่อไปใส่ดอกไม้เลยไปเก็บมาให้เรียบร้อย
ดีๆค่ะเราอ่ะ
เอาดอกไม้ใส่กระทง
โอเคสวยงามลูก
สวยงามมาก เออ อ้าวเสียบธูปเลย ธูปเทียนดอกไม้ธูปเทียน
ตรงกลาง
เสียบลงไป
เรียบร้อยค่ะ
กระทงวันนี้ดูดิ นี
สวยยัง่
สวยแล้วกระท
เดือน
ง
12น้ำก็นองเป็นตลิ่ง
หลงทางหรือเปล่าวันนี้
เราทั้งหลายชายหญิง